วัสดีครับผมโหเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับบอลโลกครั้งนี้นะฮะ 2022 ครับ เรียกได้ว่ารอบ 8 ทีมรอบที่แล้วนะฮะพี่ตุ๊บตั๊บทำสถิติทายผิดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบ 4 ทีมนะฮะจะสถิติดีเหมือนเดิมหรือไม่นะครับกับ Argentina นะครับพบกับ Croatia ครับมาดูกันว่าพี่ตุ๊บตั๊บจะให้ใครผ่านเข้ารอบครับ เดินครับเดินครับเดินครับ มองครับมอง มาตรงกลางแล้วก็เลือก โอ้โหโครเอเชียครับแม่ โอ้โห สงสัยจะชอบลูก้าโมดริชนะครับ เอาแล้วครับผมพี่ตุ๊บตั๊บเลือกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเลือกโครเอเชียฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเจอราร์ดครับจะเลือกตามอีกหรือไม่ครับไปดูกันครับ หันมาครับเลือกโครเอเชียเหมือนกันครับโอ้โห เรียกได้ว่าเริ่มต้นด้วยการหันหลังก่อนด้วยนะครับน้องเจอราร์ดนะครับ กินทั้งหมด4เม็ดเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่ายิงเยอะหรือเปล่าฮะต้องไปลุ้นกันนะครับ เอาละครับเต่าของผมเลือกเสร็จแล้วครับคุณเลือกทีมไหนไว้ในใจคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ